เป็นการแข่งขัน balance นะครับ เฮ้ย นิ่ง เอ้ย แข็ง ใครร่วงคือแข็งครับ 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 สาวเก้าอี้ครับ สาวเก้าอี้เลยครับ รอบเก้าอี้เลยนะครับ รอบเก้าอี้ครับ เออเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เข้าชิงอยู่สามท่านนะครับ เข้าชิงอยู่สาม เข้าชิงอยู่สาม โอ้ เอาไง เอ้ย ตาวไปหนึ่ง ตุยไปสอง เออ พี่มัง พี่มัง อย่านึกว่า ต้องเลยบอสนะครับ เลยบอสนะครับ เฮ้ย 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 ได้ไหมครับ พี่มัง เฮ้ย พี่มัง แข็งไว้นะ แข็งไว้นะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเอ้ย
ขอออกก่อนนะ หัดฝึกแล้วแต่ยังส่งตัวไม่
เออ
ครั้งนี้เจ้าใกล้กูเดิมเจ้าใกล้กูเดิม
โอเค จัดมา จัดมา จัดมา
เดี๋ยวก่อน อ้าวคนใช้จักรยานเนี่ยวางหัวได้ไหม
ได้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 
บอลยังไงอะบอลยังไง บอลยังไง สาระสักทีค่ะทุกคน เอารถได้ด้วยเหรอ
ที่ความถนัดนะคะ ลดก็ได้ ถ้าใครร่วง start stop โอเค Are you ready? โอเค let's go ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ใครจะนำ ใครจะนำ ใครจะล่วง ใครจะตุยอ้ายพี่มังกรแต้มหลุดอ้ายพี่มังกรแต้มหลุดเจนหาวยังนำเจนหาวยังนำมอกุลแต้มหลุดครับโอ้ยท่าเดิมครับ เอ็กแข็งเลยครับ ไอ้ปันปันหลุด ปันปันหลุด เฮ้ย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 มีนำคือเจนหาวครับ เจนหาวคือนำไปแล้ว เจนหาวคือนำไปแล้ว เฮ้ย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 ใครจะตุย เฮ้ย ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ หาวนำแล้วครับ หาวนำแล้วครับ หาวนำแล้วครับตอนนี้ หาวนำแล้วครับ เฮ้ย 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 หาวหาวจะชนะไหม หาวจะชนะไหม หาวจะชนะไหม โอ้ย เจนหาวชนะแล้ว ได้ไหมเอ็ม เอ้า ยังไม่ได้ออกตัวเลยน้องเอ็ม ตอนนี้เป็นช่วงฝึกซ้อมนะคะ เด็กๆทุกคนก็ขอแต้มแรกนะคะ แต้มแรกเป็นการฝึกซ้อมครับ แต่เอ้ย มีโมมีโมมีโม เอ้ย ล่วงกันเลยค่ะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้ เอาเอาเอาพี่มังกรก็ฝึกกับเขานะคะ ตอนนี้เป็นช่วงฝึกนะคะ แล้วเราจะแข่งกันจริง ๆ นะคะ ทุกคนดูว่าใครจะแต้มไหลแต้มไหลกันไปนะคะ ทุกคนตอนนี้ เฮ้ย มันตึงว่ะเฮ้ย พี่มังเอาก้มใหญ่ก้มใหญ่ เอ็มเอ็ม
พวกนู้นอย่างผมได้ที่หนึ่งผมได้ที่หนึ่ง
เป็นยังไง โม
ผมสิบวิผมสิบวิ
ผมสิบวิไอ เองยังจะมายกล้อทำไมล่ะบอส ฮะ มันจะตึงไปไหนเอาโม
พี่ครับผมได้ที่หนึ่งครับผมได้ที่หนึ่ง
โม โมสามวิ บอสยังจะมีหน้ามายกล้ออีกนะบอกตึง